เคยสงสัยไหมว่าพีระมิดไม่ได้เป็นแค่สุสาน มีทฤษฎีลึกลับที่บอกว่าพีระมิดคือเครื่องกำเนิดพลังงานโบราณ แล้ว Ley Lines คืออะไร มันคือเส้นพลังงานที่เชื่อมโยงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกเข้าด้วยกัน นักทฤษฎีเชื่อว่าพีระมิดถูกสร้างขึ้นบนจุดตัดของ Ley Lines เพื่อดึงพลังงานจากโลก หลักฐาน พีระมิดถูกสร้างอย่างแม่นยำ หันหน้าไปทางทิศต่างๆ อย่างถูกต้อง มีการค้นพบช่องว่างภายในที่อาจใช้ในการสะสมพลังงาน และบางคนอ้างว่าสัมผัสได้ถึงพลังงานแปลกๆ บริเวณพีระมิด แต่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่เชื่อ พวกเขาบอกว่าพีระมิดคือสุสาน พลังงานที่รู้สึกได้อาจเป็นแค่จินตนาการ และ Ley Lines ก็ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ ความจริงคืออะไร เรายังไม่รู้ พีระมิดและความลับของ Ley Lines ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไข แต่ไม่ว่ามันจะเป็นเครื่องกำเนิดพลังงานหรือสุสาน มันก็ยังคงเป็นสิ่งก่อสร้างที่น่าทึ่งและเต็มไปด้วยเรื่องราวให้ค้นหาต่อไป